สวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะในเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้พี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคุณหมอเองแล้วนะคะอยากจะบอกว่าร้องเพลงแห่งความรักของพระเจ้ากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้นะคะพระวจนะที่จะมาถึงเราเป็นพระธรรมสดุดีบทที่ 89 ข้อที่ 1 ค่ะบอกไว้กับเราดังนี้คือ ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจ ปากของข้าพระองค์ จะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าวันนี้นะคะพี่น้องที่รักค่ะกษัตริย์ดาวิดให้กำลังใจพวกเราทุกๆคนนะคะบอกว่า พระเจ้าพระเจ้า ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระองค์ตลอดไป ขอบคุณพระเจ้านะคะหมอคิดว่าสำหรับพระวจนะนี้มีความหมายอย่างยิ่งส่วนตัวแล้ว หมออยากจะให้ทุกคนที่จะระลึกถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้าที่มีอยู่กับเรา ความรักของพระองค์เป็นความรักที่1มั่นคง2คงทน3อยู่เป็นนิจ ไม่เคยเสื่อมไม่เคยสูญและถ้าหากว่าเรารู้ว่าความรักนั้นเป็นความรักที่คงอยู่เป็นนิจเราจะสามารถร้องเพลงนมัสการสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ได้ แล้วปากของเราประกาศอะไรคะความซื่อสัตย์ ความมั่นคง ของพระองค์อยู่เป็นชั่วนิจนิรันดร์เลยนะคะพี่น้องที่รักค่ะพี่น้องอาจจะได้ยินข่าวต่างๆมากมายทั้งข่าวดีและข่าวร้ายแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกให้กับทุกๆคนเลยนะคะว่า มีใครคนหนึ่งที่รักเรามีใครคนหนึ่งที่ปรารถนาดีกับเรา แล้วพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์เป็นแหล่งของความรักของมนุษย์เนื่องจากว่าพระองค์เป็นผู้ที่สร้างเรามา แต่มนุษย์หลายๆคนก็ยังหาพระองค์ไม่เจอในวันนี้นะคะหมออยากจะบอกให้กับทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะว่าพระเจ้าได้ น็อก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 ประตูใจของท่านเพื่อที่ท่านจะได้เปิดให้กับพระองค์และจะได้รับความรักอันมั่นคงของพระองค์และเราจะสามารถร้องเพลงสรรเสริญเหมือนกษัตริย์ดาวิดได้และทุกวันเราจะรู้ว่าปากของเราที่อยากจะประกาศ ความซื่อสัตย์ความดีงามความรักอันมั่นคงของพระองค์ตลอดไป และตรงนั้นนั่นเองที่วันนี้หมอเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงนั้นที่อยากจะบอกว่าพระเจ้ารักทุกคนและความรักนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระเจ้าสัตย์ซื่อกับเราและความสัตย์ซื่อของพระองค์เป็นเหมือนเดิมเป็นนิจนิรันดร์นะคะขอให้กำลังใจนะคะในวันนี้นะคะพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ